มาดูต่อหน้าที่สามสิบสามครับ ตรงนี้มณิกาโร อ่านว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้มมณีปุชิ
ถามเลย
ถามแล้วเทรังซึ่งพระเถระอิติว่า บุคคลนั้นด้วย พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอารัปนะเราต้องแปลก่อนแล้วก็ประธานประโยคนี้ก็เป็นกรรมประจกเหมือนเดิม แต่ว่ากิริยากุมภาเป็นอะไรนะปุงสกลิงตัวประธานก็ต้องเป็นนปุงสกลิงด้วยก็คือตัวนี้ มณิรัตนะ อ่านว่ารัตนะคือแก้วมณี อิมัสมิงฐานีในที่นี้ เราแปลก่อนได้อ่านว่ารัตนะคือแก้วมณีในที่นี้ตุมเหหิ อันท่านทั้งหลายใครตังถือเอาแล้วหรืออิติดังนี้ เถโรนพเถระอาหะกาแล้วอิติว่า อุปสกะตัวนี้แปลรัตนะดูก่อนอุบาสกอาหารว่าเรานักคันหามิย่อมไม่ถือเอาอิติดังนี้
แปลว่า เราไม่ไม่ถือเอาหน้าหัก เราถือเอาหน้าหัก
มันก็ได้มันก็อยากจะแปลอย่างนั้นเหรอมันก็ได้ไปอย่างนั้นก็แปลถูกได้อยู่เพราะว่ามันวางไว้หน้า อ่าคือเอาว่าเราย่อมถือเอาหาไม่ได้ ก็ได้หรือเราย่อมไม่ถือเอาก็ได้ อ่า
ได้เขียนง่ายๆเลยนะสามารถ
ได้ได้สองอย่างเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนมันมันเหมือนวางไว้ต้นประโยคไง แต่ว่ามันมีแค่สามตัวไงมันเป็นเศษกริยาพอดีแต่เราก็มองว่ามันวางเป็นต้นประโยชน์ไปทีหลังก็ได้ไปยังไงก็ได้ขอให้แปลว่าเอาว่าเราย่อมไม่ถือเอาหรือว่าเอาว่าเราย่อมถือเอาหาไม่ได้ แปลได้สองอย่างเนี้ยไม่ถือว่าผิดแต่แปลอย่างอื่นเอาว่าเราไม่ย่อมถือเอาลูกกบาศกอย่างนี้ก็ผิดแน่นอน <laughs> อย่าแปลอย่างนี้แล้วกันเหมือนเดิมไอ้ที่ถูกไม่แปลหรอก
นี่เดี๋ยวไปดูไปดูพร้อมกัน
<laughs> เอออย่างนี้ ต่อมา มณิการวนว่าบุรุษผู้กระทำซึ่ง แก้วมณีแล้วก็อาหะเปิดมากาลวิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอัญโยโยคายมา บุคคลและบุคคลอื่นอ่านัตถิยังไม่มีอิทะฐานีในที่นี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเราโยกอะไรมาเป็นตัวประธานมณี อ่านว่า แก้วมณี คือเวลาแปลนะเราโยกอะไรมามันก็แปลได้แต่เกิดเวลาสัมพันธ์แล้วเกิดมณีรัตนังไม่ได้เลยนะ เพราะว่ารัตนามันคือนับปุงส่วนคลีโตเนี่ยมันเป็นปุงลิงเอกะ มันลิงมันจะไม่ตรงกันฉะนั้นยกมณีมณีมันเป็นปุงลิงอยู่แล้วมณีจะเหมือนมุนี มณีอันว่าแก้วมณี ตุมเหหิเอวะคลีโตเป็นแก้วมณีอันท่านทั้งหลายนั่นเทียวเตียวแล้วพระวิติจะเป็น ตุมเหวะท่านทั้งหลายเทถะจง ให้มณีรัตนังซึ่งรัตนะคือแก้วมณีนั้นมีแก่ เราหรือแก่ข้าพเจ้าอิติดังนี้ อานิมนต์ท่านนันทเสนยืนสักสิบนาที stand up อ่า อ่าถ้าใครไม่อยากยืน อ่าถ้าใครไม่อยากยืนสิบนาทีก็วิดพื้นสิบนาทีก็ได้นะผมรับได้หมดอ่ะแต่เขาเอาโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ <laughs> อ่า
นั่งเฉย
ยืนยืนยืนเดี๋ยวเห็นใครหลับเดี๋ยวเห็นใครหลับผมให้ยืนก่อนอันดับแรกต้องสลายความง่วงก่อน โสอ่าโสนี่โยกไทยมา โสเทโร นะไม่ใช่โสเทโรนี่มันใคร
มณิกาโร
มณิกาโร
อ่ามณิกาโลฉะนั้นจะเชื่อพระเถระไม่เกี่ยวนะ ถึงจะพระเถระเสร็จแล้วพอประโยชน์ลักษณะมากล่าวกับภรรยาอีกว่าแต่ว่าพระเถระมีภรรยาไม่ใช่นะ โสมณิกาโรอนับรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีนั้นแล้วก็มีประโยคแทรกตัดสมิง ตัดสมิงก็ยกไทยมา เถเรขันเมื่อพระเถระนั้น อะสัมปติฉันเต ไม่ รับพร้อมอยู่อาหะ กล่าวแล้วภรรยังกับภรรยาหัวหน้าอีกว่า ประโยคแรกกรรมวาจกเหมือนเดิมมันนี่ว่าแกมณีอันนี้ไม่มีอ่ากริยาที่เป็นธาตุมันมีเป็นแล้วเราไม่ต้องแปลเป็นวิกฤติกตาแปลตามปกติเลยคำว่าแก้มณีแต่ว่าเป็นกรรมวาจก เทเรนะเอวะอัมปเถระนั้นเทียวไคโตเทียวแล้วอาหังอันว่าเราวีลิตวา บีบ คั้น แล้ว บีบคั้นเนี่ยเขียนถูกไหมท่านมกราบีบคั้น หรือบีบคันหรือบี้คัน บีบคั้นอ่าบีบคั้นแล้ว อ่าคั้นคั้นคอควายมันกาดเมโทอ่านอหนู อ่านว่าเราบีบคั้นแล้วปุจิตสามิจัก ถามนางเถรังซึ่งพระเถระนั้นอิติดังนี้ ภริยาว่าภริยาอาหะกาลติว่าสามีข้าแต่นาย ประโยคนี้แหละจะโดนปอต่อมา ดูจากนาเสหิหิมันจะมีพัดขึ้นตะวังแน่นอนตะวังอ่านว่า ท่าน แต่ตรงนี้เห็นไหมมันคือวาจกอะไรมาออกไหมว่าเป็นวาจกอะไร นัสธาตุนี่ แล้วก็หิ ดูที่ว่ามันลบนะ เหลือแต่สัตเอแล้วก็ทีฆะต้นธาตุฉะนั้นตัวนี้คือเนปัจจัยของเหตุกัตตุวาจกนะเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจก ฉะนั้นต้องแปลว่าจงให้ชิบหายก็คือนางตัวนี้จะเป็นตัวกาลิตกมะ ข้าแต่นายตะวันว่าท่านโนยังเราทั้งหลายมานาสีจงอย่าให้ชิบหายจงอย่าให้ชิบหาย ประโยคต่อมาอันนี้แหละ คืออุปคันตุงจะเป็นประธาน อุปคันตุงจะเป็นตัวประธานนะตัวปัจจัยที่เป็นประธานเราจะแปลว่าอะไร อันว่าอัน แล้วก็อัมหิหิตัวนี้จะแปลต่อมาคืออันว่าอันอันเราทั้งหลายแล้วก็อุปคันตุงเข้าถึงทาสัพยัง ซึ่งความเป็นแห่ง ธาตุอันนี้ก็คือ อะไรนะพยาปัจจัย ของ ภาวะทิศนอกแบบใช้แทนภาวะศัพท์ นี่ อ่านว่าอ่านว่าอันอันเราทั้งหลายเข้าถึงซึ่งความเป็นแห่งธาตุวลังตรงนี้จะแปลเป็นวิกติกตากริยากุมภาพของประโยคนี้คือโหตินะ ก็คือเอาอุปคันตุงเนี่ยตุมัตตกตาในโหติโหติ อาจจะบทจัตุวจกส่วนวลังตรงนี้จะเป็นวิกติกตา เอาใหม่ อัมเหหิทาพยังอุปคันตุงอ่านว่าอันเราทั้งหลายเข้าถึงซึ่งความเป็นแห่งธาตุวรังเป็นกิริยาประเสริฐโหติยังเป็นการเป็นธาตุยังประเสริฐกว่าการที่จะไปกล่าวร้ายพระเถระประมาณนี้แหละ หรือการไปพูดกับพระเถระอย่างนั้นน่ะมันไม่ดี จะ ก็ อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิมเอาวัตตุงเป็นตัวประธานเหมือนเดิมอ่าอ่านว่า อ่านอันเรา กล่าวกะพระเถระ เอรูปังผู้มีอย่างนี้เป็นรูปแล้วก็เราต้องใส่วลังโหติมาอีกตัวหนึ่งอ่าวลัง โหติวลังเป็นกริยาประเสริฐโหติย่อมเป็นณหาไม่ได้ จะเป็นนิบาตต้นข้อความก็แปลอะไรออกไปได้เลยก็แล้วก็ วัดตุงตัวเนี้ยเราก็ใส่อัมเหหิมาอีกครั้งหนึ่งเราใช้ตุงปัจจัยเป็นประธานเหมือนประโยคนี้อันว่าอันอันเราทั้งหลาย กล่าว กะพระเถระผู้มีอย่างนี้เป็นรูปวลังเป็นกริยาประเสริฐโหติย่อมเป็นนะ หาไม่ได้อิติดังนี้ ฉะนั้นถ้าผิดตรงเนี้ยเหมือนสามประโยคเนี้ยเลย ไปจะไปหมดเลยนะ ถ้าผิดสามประโยคเนี้ยหนึ่งเราแปลไม่ถูกวาจกของนาสหิ ฮะ ได้ ได้อยู่อ่านว่าการกล่าวถ้าการกล่าวเราก็ไม่ต้องออกเป็นเป็นอ่าเป็นตัวนบีตาก็ได้ไม่ต้องมีตัวนบีตา อ่านว่าอันกล่าวกับพระเถระผู้มีอย่างนี้เป็นรูปเป็นกริยาประเสริฐย่อมเป็นหาไม่ได้หรือว่าอันว่าอันอันเราทั้งหลายกล่าวกับพระเถระผู้มีอย่างนี้เป็นรูปเป็นกริยาประเสริฐย่อมเป็นหาไม่ได้ก็แปลได้สองอย่าง แต่ว่าเราก็แปลเหมือนประโยคแรกก็ได้ หรือใครประโยคสองไม่มีอัมหิหิขึ้นมาเราจะแปลเหมือนเดิมก็ได้คือแปลไม่ต้องมีตัวนบีตาก็ได้อันว่าอันกล่าวอย่างเงี้ย กับพระเถระผู้มีอย่างนี้เป็นรูปเป็นกริยาประเสริฐย่อมเป็นหาไม่ได้ แต่ประโยคแรกทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันมีตัวนบีตาเข้ามา ให้เราต้องแปลอย่างนั้นอยู่แล้วอันที่สองแปลได้สองอย่างจะใส่อัมหิมาก็ได้ ไม่ใส่มาก็ได้ ต่อมา โส อ่าใครพูดโสมณิการวนว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีนั้น วัตวาใส่มาเปิดอิติวัตวากล่าวแล้วอิติว่าสเพวะไม่ยังเอาสเพเป็นสีน้ำของมายังด้วยอันว่าเราทั้งหลายทั้งปวงเที่ยว อุปคัจฉันตาเข้าถึงอยู่ทาสัพยังซึ่งความเป็นแห่งธาตุ อย่าลืมนะกันนะยะพยะตัวเนี้ยใช้แทนภาวศัพท์แปลว่าซึ่งความเป็นแห่งธาตุณ อะคามะ ย่อมไม่ถึงค่ามณีซึ่งแก้วมณีอิติดังนี้ เคตวาเที่ยวแล้วรัฐ นั่นอะไรเนี่ย รัชชุงหรือรัชชังเนี่ย รัชชุงซึ่งมีสรุปด้วยนะรัชชุงซึ่งเชือกแล้วก็เวเทตวา พันแล้วศีสังซึ่งศีรษะเถระสะของพระเถระแล้วก็ คัตเตสิ เคาะ แล้วทันเกนะด้วย ท่อนไม้ผ่านเสร็จแล้วเคาะปกๆเลย เคาะ ให้ยอมรับมาให้ยอมรับมาเอาไปหรือไม่เอาไป คือพันแล้วซึ่งศีรษะของพระเถระเคาะแล้วด้วย ท่อนไม้ ต่อมา อะไรโลหิตาอันว่าโลหิตนี่ปักขริไหลออกแล้วศีสโตจะจากศีรษะด้วย กันนะนาสาหิจะจาก อันไหนจมูกอันไหนหู อันไหนหู หูอ่าจากนั้นคือ จาก หู และจมูกทั้งหลาย ด้วย เถระสะของพระเถระ ของพระเถระทีหลังอันว่าโลหิตไหลออกแล้วจากศีรษะด้วยจาก จมูกและหูทั้งหลายด้วยของพระเถระ อักขีนิอันว่าในตาทั้งหลายนิคมนาการปตะ นี่ เป็น แล้วก็หนุนเป็นในตาหรือเป็นอวัยวะถึงแล้วนี่ปัตตะตัวนี้แปลว่าถึงแล้วนะตับใจแปลเป็นอวัยวะถึงแล้ว ส่วนอาการะตัวนี้ซึ่งอาการส่วนนิคมนะคือคืออันถลนออก เป็นอวัยวะถึงแล้วซึ่งอาการคืออันถลนออกตาปุ๊บคือ คือบวมขึ้นมาเลยแล้วก็อันนี้สูงได้ไปแล้ว โสเถโรนปเถระนั้นเวทนาเวทนาเวทนาปโต อันนี้จะแปลเป็นวิกิตาหรือแปลเป็นวิเศษธรรมดาก็ได้แปลเป็นวิเศษธรรมดาก็ได้อันว่าพระเถระนั้นพูดถึงแล้วซึ่ง เวทนา แล้วก็ปฏิ ล้มลงแล้วภูมิยังบน หากพื้นโกนโจอันนี้คือใคร นกกระเรียนมานกกระเรียนมาอีกแล้วอาคันตวามาแล้วลุยตะคันเทนะด้วย กลิ่นแห่งเลือดแล้วก็ปิวติ ย่ำดื่มโลหิตังซึ่ง เลือดนี่มากินมาแล้วด้วยกลิ่นของโลหิตแต่ว่าย่อมดื่มซึ่งเลือดทำไมมันแตกต่างอันนี้ไม่ใช่เลือดเหรอ อันนี้ <laughs> สองคำนี้แปลไม่เหมือนกันเลยนะ มาแล้วด้วยกลิ่นแห่งเลือดย่อมดื่มกินซึ่งเลือดมาแล้วด้วยกลิ่นแห่งโลหิตย่อมดื่มกินซึ่งโลหิตให้เหมือนกันสักอย่างนะไม่ใช่แตกต่างกัน อันนี้เลือดอันนี้โลหิตไม่รู้ว่าอันไหนเป็นโลหิตและเลือดแล้วเนี่ยอ่ะ ต่อมา อาคาข้างนั้นมณิการวมรับบทผู้ทำซึกแก้มมณี ทำไง ปหาริตวา ฮะ เตะหรือประหาร เตะแล้วเตะเลยเตะแล้วนั่ง โกนจังซึ่งนกกระเรียนนั้นอ่าปาเทนะ ด้วยเท้า แล้วก็ กิปิ โยนไปแล้วหรือเขี่ยไปแล้ว แล้วตรงนี้ใช้อะไรตัวตัวเปิด วัจเนนะนะไม่ใช่ว่าด้วยเท้าว่านะเท้ามันพูดว่าไม่ได้นะ เตะแล้วซึ่งนกกระเรียนด้วยเท้าว่าเออเท้าพูดเอาเท้ามาพูดเฉยไม่ได้นะ ผมต้องหาตัวอื่นมาเปิดเตะแล้วซึ่งนกกระเรียนนกกระเรียนอยู่ข้างบนนี่โกนจังยกมาซึ่งนกกระเรียนนั้น แล้วก็ ด้วยเท้าแล้วก็คิปิเขี่ยไปแล้วโยนไปแล้วเขี่ยไปแล้วแล้วก็วัจเนนะด้วยการกล่าวว่า ฉะนั้นวัจเนนะต้องเป็นตัวเปิดตรงนี้ โดยการกล่าวว่า ตวังอันว่า อันว่าท่านนี่หว่าดีไหม พูดกับนักเรียนเพราะๆเลยอันว่าท่าน ไม่ใช่นะตวังอันว่าเจ้า พูดกับนักเรียนว่าเจ้าก็ยังเพราะไปเลยนะ เอ็งจะทำ ไม่ใช่นะ ไม่เป็นไรเอาเอาคำกลางๆแล้วกันตวังว่าเจ้ากโรสิยังมาทำกิ้งซึ่งอะไรอิติดังนี้แล้วก็อุปนะโกทะเวเคนะด้วยกำลังแห่ง เวคะแปลว่ากำลังนะด้วยกำลังแห่งความโกรธอันเกิดขึ้นแล้วเถเรนะในพระเถระโสโกเจนว่านกกระเรียนนั้นมริตวาตายแล้วแล้วก็เอกัปปหาเรนะเอวะด้วยการ เออ ข้างบนยังเตะข้างล่างยังไปประหารทำไม เออถ้าข้างหน้าเตะข้างหลังมันต้องเตะเหมือนกันสิด้วยการเตะ ครั้งเดียวนั่นเที่ยวป้าบเดียวตายเลยเนี่ย ด้วยการเตะครั้งเดียวนั่นเที่ยว แล้วก็ปริวัติ ปริวัตตมานา อะไรเป็นไปรอบอยู่เป็นไปรอบอยู่ก็คือพับไปพับมาเนี่ยเป็นไปรอบอยู่แล้วก็ ปฏิ ล้มลงแล้ว เทวนะพระเถระที่สวายเห็นแล้วตั้ง เห็นอะไรดีเนี่ย เห็นโกนจางหรือเห็นกระนัง กระนังก็ได้ เห็นแล้วซึ่งเหตุนั้นก็คือเป็นเป็นภาพรวมๆเห็นแล้วซึ่งเหตุนั้น แล้วก็อันนี้ไม่มีกริยาคุมภาคของเถโรนะ ท้ายประโยคแล้วเราใส่อาหะเข้ามาช่วยอาหะกาแล้วติว่า ปัสสกะดุกรอุบาสก ประธานดูจากโอโรเกหิขึ้นตะวังมาตะวังอันว่า ท่าน แล้วก็กิริระหว่างตัวไหนนี่กัตวากัตวากระทำแล้วเวสะเวทนัง นี่แปลว่าอะไร ซึ่งการพันซึ่งศีรษะ กระทำแล้วซึ่งการพันซึ่ง ศีรษะเดี๋ยวใครจะแปลว่าซึ่งเชือกเป็นเครื่องพันก็ได้แปลเท่าที่มีอยู่ก็ได้กระทำแล้วซึ่งการพันซึ่งศีรษะ แล้วก็มี ของเราแล้วก็สิ่งที่รังให้แปลเป็นวิกฤติกรรมะให้เป็นของ หย่อน ให้เป็นของหย่อนนี่แปลเป็นวิกฤติกรรมะในกัตตวาแล้วก็ทำแล้วซึ่งการพันซึ่งศีรษะของเราให้เป็นของหย่อนแล้วก็ตาวะ ก่อนแต่ว่าเป็นเกียร์วิเศษในกัตตวาแล้วก็โอโลกิหิจง ตรวจดูหรือจงแลดูอิมังกวนจังซึ่งนกกระเรียนนี้ แล้วก็ โกนโจรว่านกกระเรียนมัตโตวา ตายแล้วหรือ โน มัตโตวานี่ต้องใส่มัตโตมาอีกตัวหนึ่งโนมัตโตวาหรือว่า ไม่ตายแล้ว ฉะนั้นเป็นมัตโตสองตัวคุมภาคนะฮะคือโกนโจเสกตาในมัตโตมัตโต อ่ากริยาสองบทก็เป็นอภิบทกตุวจก วาก็เป็นวาที่ควบภาคนะควบกริยาสองตัวอ่านว่านกกระเรียนมัตโตวาตายแล้วหรือโนมัตโตวาหรือว่าไม่ตายแล้วอิติดังนี้อันถักนั้นโสมณิกาโลนว่าบุรุษผู้กระทำซึ่งแก้วมณีนั้นอะหะกล่าวแล้วเถรังกับพระเถระ นั้นว่า ตวังปิแม้นว่าท่านมริสสิจักตาย เอโสโกโจวิยะ ราวกะอันว่านกกระเรียน นั่นเอโสแปลว่านั่นนะนั่นอิติดังนี้ เทโรนปเถระ เกิดถึงตรงไหนถึงตรงนี้ อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า อุบาสกะดูก่อนอุบาสกโสมณิอ่าโสมณิอันว่าแก้วมณีนั้น นั้นมณีมันเป็นปุงลิงนะมันจะอย่างเหมือนมุนิ อันว่าแก้วมณีนั้น อิมินาโกนเจนะอันนกกระเรียนนี้คิริโต กืน กินแล้วฉะนั้นก็เป็นกรรมบจกสเจทว่าอายังโกนโจรว่านกกระเรียนนี้นะมัสติจะไม่ตายไซ ว่าเรามรันโตปิแม้ตายอยู่นี่ แล้วก็ ตัวนี้แปลว่าตัวนี้แยกศัพท์เป็นอะไร ฮะอาจิคิสันติหรืออะไร อาจิกอะไร คิดสันติหรืออาจิกิสังกบเกติ ฮะ อ่ะเวลาสัมพันธ์อาหารเสียกตาในไหนนาอาจิคิสันติอย่างนี้เหรอ อ่ะทีนี้ตัวนี้อาจิกิสังนะมันเป็นทวิสันติวิภัตหมวดของ อัตโนบทใช่ไหม สัสติสัสสันติสัสสิสัสถะสัสมิสัสมะสัสเตสันเตสัสเสสัสวิสัสสัง สัสสังตัวนั้น จากนั้นคือตัวนี้ อันว่าเราแม้ตายอยู่นี่อาจิกิสังจักบอกมณิงซึ่งแก้วมณีเตเตตัวนี้แปลว่าแก่นะเป็นสัมปทานในอาจิกิสังแก่ท่านนะ หาไม่ได้ หรือแม้ตายอยู่จะไม่บอกซึ่งแก้วมณีแก่ท่าน อิติดังนี้ โสมณิการวนว่าบุรุษผู้ทำซึ่งแก้วมณีนั้นผาเรตวาผ่าแล้วอุตรังซึ่งท้องตสะโกนจะสักของนกกระเรียนนั้นสวาเห็นแล้วมณีซึ่งแก้วมณีปเวทันโต อันนี้แปลว่าอะไร สั้นอยู่ สั้นหรือสั้น สั้นอยู่สั้นอยู่ เห็นยังไงต่อเสือ อากาศไม่โทร ไม่เอง ใช่ไหมท่านสุพรรณ ดูแว่นตาและไม่ดูกระดาน แต่ทำปัญหาได้ไม่ดีนะปีนี้ก็ติด F อีกหนึ่งต่อไปปีสี่ก็ต้องมาเรียนทุกวันเลยนะ
ต้องเรียนทุกวันนะ
แต่แต่คนอื่นเขาเรียนแบบว่าให้แค่ผ่านก็พอไง แต่ท่านแต่ท่านต้องต้องนะ ท่านยังไม่ผ่านต้องต้องพยายามทำไม่ได้คะแนน สอบวันศุกร์มันมีผลต่อท่านนะช่วงนี้มันมียี่สิบแปดคะแนน อ่าท่าน อัศนีด้วย นะ เรียนไปตาแดงไปแต่ไม่หลับนะซึ้งมากเลยคือท่านอัศนีนะเห็นไหมเอาเป็นตัวอย่างเรียนบาลีด้วยความซึ้ง อ่า นี่ก็แปลว่าสั่งอยู่แล้วก็สังวิคมาโนอ่ามีใจอัน สลดแล้วอันนี้ก็เป็นตะปัจจัยนะตะปัจจัยตัวนี้มันเป็นคะคะ แต่ตัวนี้คือต่อคำว่ามีใจอันสลดแล้ว แล้วก็อันนี้ปัจจิตวา หมอบลงแล้วแล้วก็ปาทัมมุเรณที่ใกล้แห่งเท้าเถระสะของพระเถระแล้วก็หากกล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหมท่านทั้งหลายกัมมัฏฐะ ขอจงอดโทษมี ต่อข้าพเจ้าต่อข้าพเจ้าหรือแก่เราต่อข้าพเจ้า อ่า แล้วก็ประโยคต่อมา อันนี้คือ มันมีตัวตัวประธานมันอยู่ไหนมยาหรืออะไรเป็นตัวประธานหรืออาชานันเตนะ รู้ได้ไงเป็นกัมมัง นะ อันนี้อะไรคุมภาคกตังคุมภาคก่อนตามปัจจัยคุมภาคมันเป็นนักปุงสกลิงฉะนั้นตัวประธานมันต้องเป็นนบุงสกลิงด้วยแต่ในที่นี้ไม่มีตัวไหนเป็นนบุงสกลิงเลยก็แปลว่าเราต้องยกตัวประธานมาเองก็คือโยก กัมมัง กัมมังอันว่ากรรม ประโยคนี้ก็คือกรรมวจก หลังจากตัวแปลตัวประธานแล้วก็อ่าไม่มีกิริยา คือจะต้องแปลกิริยาตัวอื่นในประโยคก็ต้องแปลตัวนับเป็นตาขึ้นมาก่อนก็คืออมยา อันว่ากรรมมยาอัน ข้าพเจ้าอาชานันเตนะไม่รู้อยู่กระตัง กระทำแล้ว ไม่ใช่ว่า อะไรอะ อมกรรม ไม่รู้อยู่อันเรากระทำแล้วไปอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่า พวกอ่า ทันตะหรือมนปัจจัยเนี่ยถ้ามันเป็นขยายตัวประธานเนี่ยมันสามารถแปลไปได้แต่เกิดมันเป็นวิภัตอื่น มันไม่ใช่เป็นตัวปัทมาวิภัตแปลว่ามันแปลหลังปัทมาวิภัตไม่ได้ มันต้องเป็นวิสนะของนามนามตัวใดตัวหนึ่งต้องแปลนามนามวิภัตนั้นก่อนจะแปลมันได้ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเอา กรรมวกรรมมยานข้าพเจ้าอาชานันเตนะผู้ไม่รู้อยู่กระตังกระทำแล้ว อิติดังนี้ หน้านี้มีสงสัย